ສະບາຍດີຕອນແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເບິ່ງຜູ້ບ່າວຖຽງນາຕັດກ້ວຍມານີ້ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາກັນແບบนี้แหละ
อืมพอข้าวอุ้ยบาง
ມັນຊິສຸກແລ້ວ ຫອມຕູດຕູດຢູ່ນີ້ ນີ້ຕົວນີ້ສຸກໜູກິນ ໄປສົນໃຈມາຊື້ເອົາເດີ້ ຢ່າງນ້ອຍມັນບໍ່ທັນໄດ
นี่
หวีหนึ่งสิบพันกีบ
ตัวไหนทงยานี่ไปให้ชาวนี้เด้อ เงินแล้วบ่เอาเงินน่ะได้ให้เพิ่นแกงแรงไปค้ำ
เนี่ย
เด้อ
คือคือ
นี่น่ะ
จื้อได้จื้อได้
มันบ่จื้อในดงยางแม่
เบิ่งหวีหนึ่งมันจักหน่วยนับให้เบิ่งเด้อ
เอา
วันนี้
สอง สี่
จื้อได้เด้อ
หก แปด สิบ
เบ้บ่เอาเงินเบ้เพิ่นแกงแรงว่าคุณน่ะ
สอง สิบสี่สิบหก
เว้นหุ้งไปค้ำเลย
หวีนี้สิบหกหน่วย หวีนัดเช้าเอ็ดหน่วย
เล่นผูน
ไม่มีไง
มันบ่แพ้นี่เนาะแตกเบิดเลยนี่ มันหนักหลืนคนเลย
ดีงามมันจะได้
อย่าลืมอย่าพลาด ติ๊กสิเอาบ่เนาะติ๊กเนาะ บ่เนาะ